เดินมาทำไมก่อนนะเดินหารอบๆก็ไม่ควรจะเดินอย่างโง่อย่าโชว์โง่อีควายเนี่ย5 นาที บอกพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาตีขวดตีหัวมาเร่งกูเนี่ย
คุณคะคุณคะ บอกไว้ก่อนนะบางช่วงบางตอนมีคำไม่สุภาพทำขึ้นมาเพื่อคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
โอ้โห นี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลาย
มาเร็ว
เอา แล้วเป็นไรไปยืนหลบมุมตรงเสาแหม
มึงให้กูมารอป้ายนี้กูก็ต้องมารอป้ายนี้ป่ะ
ทำไม ใครจะไปยืนเห็นแหมแม่ยืนตัวเท่าเสาขนาดเนี้ย
สวัสดีนะคะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราเช่นเคยในรายการสตรีทสตางค์กินได้กินดี
จาง ก็ต้องมีตังค์จ่ายสิจ๊ะ
และต้องบาย
มาดามสตอรี่ Channel ค่ะ
เท่านั้นนะคะแต่ว่าวันนี้
ทำไม
เลิกงานแล้วเอาสาวออฟฟิศของเรา
แม่เลิกไงมันต้องหิวป้าวันๆไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแม่แย่งกินตลอดทั้งวันเลยเนี่ย
บอกว่าตลาดนกฮูกเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากแยกนนทบุรี1ไม่กี่ร้อยเมตร
ทำไม มันก็ต้องเดินไปไงแม่มันใกล้กันแค่เนี้ย
ก็กูขี้เกียจเดินมึงจะเดินก็เดินคนเดียวไม่ได้หรอ
เอาแม่มันใกล้กันแม่จะไปไหนยังให้เดินจะทำไงอ่ะ
ลำพังลำพังลำคาญกูไปคนเดียวก็ได้
เอา ว้าว อะไรยะ กระเทยแก่ไงอีดอก เดินไม่ได้ต้องหาทำหานั่งรถถ่ายตัวให้คนตัดต่อเขายุ่งยากไปอีกไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเราแบบยังสาวๆสวยๆเราก็ต้องแบบเดินไปอะเนาะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรีนะคะแต่เมื่อกี้ก็หนีแม่งออกมาก่อนรำคาญไม่ต้องมานั่งวงนั่งวิน
แม่มันบอกว่าเมื่อกี้มันจะเดินมาจริง แล้วมันก็เดินมาจริงๆแม่ แล้วคือไกลอยู่
เดินมาทำไมก่อนนะเดินหารอบๆก็ไม่ควรจะเดินอย่างโง่อย่าโชว์โง่อีควายเนี่ย
แข่งมันแค่อีแก่ว่าน้ำลาย
เมื่อกี้อะไรน้ำลายน้ำลายนะ ไม่เป็นไรเอาไปต่อเอางี้ดีกว่าที่เมื่อกี้กูสานหนีมึงออกมากูคิดว่ามึงจะรีบตามกูมาแต่เดินไงจริงๆในชีวิตนี้ไม่มีอะไรหรอก
ร้อนทำไม ทำไมจะไม่รีบก็รีบแต่ว่าด้วยความที่เราสาวๆวัยรุ่นมันก็ต้องเดินชมนกชมไม้ชมผู้ชายปะล่ะใครจะเดินตรงมาถึงเลยมันก็ต้องแบบมีแวะบ้างแต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าแบบวันนี้เดินแบบสบายมากแบบ ชิลอะไม่เหมือนคนแก่ๆที่เขาแบบต้องเรียกรถเรียกอะไรอย่างเงี้ยนั่งมา
โอ้โห
เดินไม่ได้
จะตีแม่งหัวแตกเลยทำไมอ่ะ
ตีมาสิ
มึงท้าทายกูเหรออีวา
เราไม่กลัวหรอก
เอางี้ดีกว่าไม่รอช้าไปหาอะไรแดกกันดีกว่าไปจบเรื่องเนี้ยไปเดินไปก่อนไปชอบเดินไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกูหารถกอล์ฟมาเรียกลากกูแม่งเลย อีวาของกินเยอะมากแต่เห็นมึงบอกว่ามันจะกินแบบเนื้อย่าง10 ไม้ใช่ไหม
แป๊บขอคัดก่อนขอคัดก่อนแป๊บนึงนะ
ร้อยไม้ เอา อะไรอีกเนี่ย
คือให้หนูพูดเลยนะ
อะไรคืออะไรล่ะขายงานอยู่เนี่ยเอา
อะไรวันนี้ challenge มานะคะ
เอา challenge อีกแล้ว
โดยการจะให้คุณทั้งสองคนเนี่ยเดินตั้งแต่ต้นตลาดยันท้ายตลาดนะคะแล้วก็ มีเวลาให้ด้วย5 นาที
5 นาที
5 นาทีคุณต้องมีของทานด้วยระหว่างทางและหนูมีงบให้แม่เนี่ย300 บาท
300
300 5 นาที
มันอะไรเนี่ย
ตั้งแต่ต้นยังท้ายตลาดนะคะ
เออ
โดยตรงนี้สำคัญมากๆก็มีความหลากหลายในเรื่องของอาหารทั้งต้มผัดแกงทอด
ทำไม
ทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้หนูมีของขวัญให้ด้วย
วันนี้มี challenge ค่ะคุณ โดยให้เดินตั้งแต่ต้นตลาดไปยันท้ายตลาดภายในเวลา 5 นาที ในงบ 300 บาทเท่านั้น จะต้องมีความหลากหลายของอาหารด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด ถ้าทันเวลารับไปเลยจ้ะรางวัลสุดพิเศษ ยิ่งใหญ่อลังการเวอร์เลย
ต้องเท่าไหร่คะชิ้นเท่าไหร่คะทำเท่าไหร่วะ
บาทแม่10 บาท
อุ๊ยอีวาเอานี่เอานี่เอานี่ เอาเร็วๆๆจับเวลา
ผ่านไปแล้ว
อะไรอันนี้ปะเนี่ยอันนี้ปะเนี่ย
1 นาทีค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยคุณแม่อุ๊ย เอานี่ อุ๊ย
มาสองอันเอามาสองอันเอาไหนอีกอะอันไหนอีกอะแม่อันนี้ปะล่ะ
เอออันนี้ เออเลิศเลิศเลิศ5 ชิ้นคุณแม่จ่ายตังค่ะจ่ายตังค่ะจ่ายตังจ่ายตังค่ะคุณแม่
ตั้งอยู่ไหนอะตั้งอยู่ไหนตั้งอยู่ไหน
จ่ายตัง จ่ายตัง จับเวลาค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูไม่ได้หุ่นออกมาที่หนึ่งค่ะคุณพี่เร็วค่ะด่วนค่ะ
ใส่
ด่วนค่ะ คุณพี่
พี่เขาก็ทำอะไรไม่ถูกตามไปเนี่ยแม่
ใครอยากได้ของรางวัลได้มือค่ะ
อุ้ย5 ปี 1อ่ะ
วิฟรีเอาฟรีต้องฟรี ค่ะไปเลยไก่เท่านั้นต้องเอาไก่เท่านั้น
อุ้ยไปกี่นาทีแล้วอะ บอกไม่ได้แล้วค่ะฉันจะบอกแค่สองรอบ อุ้ยแต่เขาต้องย่างนี่มา
ร้านนี้แล้วยำสั่งคุณพี่ยำอะไรที่ไวที่สุดคะ
อ่ะ
โอเคกุ้งสดไปเลยเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้เลิศเลิศเอาเลยแซ่บแซ่บแซ่บ
ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะ
ปลาร้าค่ะ
คนมองคนมองคนมอง ว้าย ว้ายไวมากคุณพี่เลิศวิซ้ำมากหยอก
ไวมากเหมือนไม่ได้ลวกกุ้งคนบอกว่าแบบ
ซ้ำปะ ไม่ใช่เวลาไปซื้อน้ำต่อไป อุ้ยงานนี้แล้วกัน soft drink เอาเป็นโค้กค่ะโค้กแก้วหนึ่ง
เขียวค่ะ
40 วิคุณพี่จะทันไหมคะ คุณบอกพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาตีขวดตีหัวมาเร่งกูเนี่ย
รุ่นพี่ม.5 กับม.6 ที่พักอยู่ในหอมาบอกว่า ไปด้วยกันไป
เท่าไหร่คะ
น้องบอกว่าน้องไม่ได้ขัดขืนอะไรนะ
วิ่ง
ของหวานนะคะ
ไม่มีไม่แดกก็
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
คุณผู้ชม
หวานยังไม่ทันเลยเนี่ย
เหลือเงิน40 บาทขอทดเวลาได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะคำไหนคำนั้น
คืนเงินค่ะ
ถ้าช้าก็
แต่แค่เดียวก็ครบก็คือพอแล้ว
โอเคไปงั้นก็ไปหาโต๊ะกินกันดีกว่า
อะไรเนี่ยเหนื่อยอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ก็เดินตั้ง มึงดูตลาดฟ้างขวางขนาดนี้ให้กูเดินเหนื่อยได้ไง5 ทีบ้าเหรอ
แม่นั่งรถนี่ค่ะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาหนูอะไรหนูเดินตั้งแต่ MRT มาค่ะยังไม่เหนื่อยเลยเดินแบบชิลๆสบายๆเวอร์
กูปวดตีนกูเดินมาปวดตีนมึงไม่คิดจะปวดเปิดเลยเหมือนชาวบ้านเขาเลยเหรอ
อ่ะแม่ดูด้วยว่าหนูใส่รองเท้าอะไรวันนี้
ของอะไรวะฮะ
แบรนด์ที่หนูใส่วันนี้คือแบรนด์ Sashay นั่นเองบอกเลยว่าแบรนด์นี้คือเป๊ะปังอลังการงานสร้างที่สุดดาวล้านดวง คือเขาอะใช้วัสดุที่แบบเกรดพรีเมียมแบบเป๊ะมากๆเพราะวัสดุเขานำเข้าจากต่างประเทศและรองเท้าทุกคู่คือ handmade ทุกคู่จ้ะ
สคริปต์หนักขนาดนี้ลูกค้าแน่นอนลูกค้าเข้าใช่ไหมเนี่ย ลูกค้าปะ
ไม่รู้
เอาเหรอ
ก็ไม่รู้
ไม่ใช่เราก็พูดกันแบบว่าตามเนื้อผ้า
มาจากวันนี้กูเห็นเดินมาสบายมาตลอดแล้วกูคิดว่ามันจะมั่นเดินมาจริงๆแต่ว่าเดินมาสบายชิว
ๆมันสบายแล้วมันชิลมากแล้วรองเท้าของเขามี2รุ่นด้วยกันจ้ะก็คือ 2O Collection กับ Grande Collection อย่างเช่นวันนี้หนูใส่อะไรมาหนูใส่ 2O มา 2O ก็จะเป็น feel แบบ คัทชูอะไรอย่างเงี้ยแบบแบลใส่สบายๆแบบไปได้ในทุกโอกาสค่ะแล้วบอกเลยว่ามันใส่สบายมากแม่หนูเดินมาจาก MRT 800 ล้านเมตรก็ใส่ได้คุณจะขึ้นเขาลงห้วยก็เวอร์ไปแต่ว่าจะใส่ได้ และอีกรุ่นหนึ่งไม่ได้ใส่มาวันนี้แต่ก็ซื้อเก็บไว้ที่บ้านประมาณ80คู่ อันนี้เป็นรุ่น Grande Grande จะเป็น feel แบบรองเท้าแตะแบบสวมคือสบายกว่าก็สบายใกล้ๆกันแหละแต่รองเท้าแตะคือเราอะชอบ feel แบบรองเท้าแตะไงก็รู้สึกว่าใส่รองเท้าแตะมันสบายไงก็เลยชอบ feel นั้น แล้วบอกเลยแม่ว่าอย่างช่วงเนี้ยคืออะไรต้นปีเป็น feel แบบว่าฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดีเนาะก็คือใครเนี่ยที่ยังหาของขวัญนะให้ญาติผู้ใหญ่ให้แบบว่าเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แนะนำเลยซื้อรองเท้าไปให้
จริง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสาวออฟฟิศสาวแบบว่าทำงานรู้สึกแบบยืนเยอะนั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบควรจะมีรองเท้าสบายๆไว้ใส่สักคู่หนึ่งในชีวิตนี้แล้วบอกเลยนะแม่ โปรโมชั่นเขาคือปังมากจากใครที่ดูแบบสตรีทสตางค์ดูรายการเราอยู่แล้วแบบโอ๊ยเห็นแบบอยากใส่อยากซื้อไปเป็นของฝาก เพียงแค่คุณไปบอกทางร้านเขาเลยจ้ะใส่โค้ดมาดาม Sashay โปรโมชั่นเขาคือจุกมาก
เฮ้ยอีดอกดีมีโปรโมชั่นด้วยอ่ะอยากไปซื้อด้วยไปซื้อให้แบบคุณแม่กับคุณน้องสาวใส่ดีกว่าแบบหวานๆฉ่ำๆเนาะ
ได้เลยหนูได้ไหม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลไปว่ามาดาม Sashay บอกกับใครที่ไหนก็สามารถซื้อได้ที่ Asap Siam Square Soi 3นะจ๊ะแล้วก็ LINE add ตามด้านล่างนี้แล้วก็ IG ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้อีดอกเขารู้จักเยอะมากแบบเป็นร้านชื่อดังของสยามไปจอยได้นะจ๊ะคุณผู้ชมยำร้านคุณแม่เมื่อกี้กุ้ง 7-8 ตัว เท่าไหร่บาทนะ
60
60ซูชิของกู ไม่เอาเดี๋ยวแบบให้น้องกินดีกว่า เพราะว่าถ้ากูปุ๊บเดี๋ยวเสียชีวิตทันทีก็ไม่มีใครรับผิดชอบ
แล้วเขาว่าเมื่อกี้วิ่งอ่ะเลือดกำเดาไหลเลย
โอ้ยเลือดกำเดาเลือดปะทิชชู่มีอยู่นะเอาเลือดปะ
ไม่ควร
ไม่ควรใช่ไหมอ่ะก็แบบวันนี้ก็ขอแบบขอกลับไปกินกันแบบอิ่มๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กลับไปหาโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าเลือดกำเดาไหลนะจ๊ะก็ฝากด้วยค่ะรายการสตรีทสตางค์นะคะ EP หน้าอยากให้ไปเจอที่ไหนแบบ joy มากบอกเลยว่า EP หน้า joy มากเพราะแบบมีลุ้น
มีอีกแล้วเหรออยาก
จริง
ทำหา challenge มาตลอด
อ่ะไป
เอางี้แล้วกันนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปกินก่อนอาจจะแบบไปซื้อเพิ่มเพราะว่า300ไม่พอหรอกนะพี่ฝน หลอกหลอกหลอกเอาเป็นว่านะคะก็สำหรับวันนี้นะคะรายการสตรีทสตางค์ก็ต้องขอลาไปก่อนกับเราสองคนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถคอมเมนต์นะคะ บอกมาว่าแบบว่าชอบเรายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็จะทักไปหานะคะพี่ก้องเขาจะแบบทักผู้ชายไปตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ ในตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ทำไมล่ะก็ห่างกันแค่นี้
ก็เดี๋ยวกูไปเลยแล้วกัน
เอา
อันนี้ได้ใช่ปะเหี้ยเดี๋ยวกูหารถกอล์ฟมาเรียกลากกูแม่งเลยสัตว์สัตว์ ไอ้เมื่อกี้คุณพี่ราซูซีเขาก็แค่กระทืบอะค่ะเสียงดัง
ไฟแทบไหม้จน
ขอบคุณค่ะพี่ฝนอิ่มค่ะชอบ